ถึงบ้านแล้วไลน์หาเข็มด้วยนะคะ คุณหมอ สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะพี่ริสา มาส่งพี่พิมพ์เหรอคะคุณหมอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอมารับนะพิมพ์
ไม่เป็นไรค่ะ แค่คุณหมอมาส่งพิมพ์ก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว พรุ่งนี้พิมพ์ให้รถที่บ้านไปส่งดีกว่าค่ะ
บ้านอยู่ทางเดียวกัน หมอไม่ลำบากเลย อย่าลืมสิ เราต้องช่วยกันประหยัดพลังงานนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่กับคุณหมอกลับก่อนนะ
ดื่มน้ำมากๆ พักผ่อนเยอะๆ นอนให้ครบ8 ชั่วโมงนะ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
คุณพิมพ์ไม่สบายเหรอครับ
ขับรถกลับบ้านดีๆนะคะ
เป็นอะไรของเขา เข็มขอโทษแทนพี่พิมพ์ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ไม่ถือ ครับแม่ กำลังกลับแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ครับ
ดื่มน้ำมากๆ พักผ่อนเยอะๆ นอนให้ครบ8 ชั่วโมงนะ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
คุณพิมพ์ไม่สบายเหรอครับ พิมพ์ชนก ทำเป็นไม่สนใจ